มะนาวโหนะคะ มะนาวโหไปเก็บ ที่บ้านเพื่อนมาของตัวเองยังไม่มีลูกเพิ่งจะปลูก พอดีเขาจะตัดต้นนะคะ ก็เลยเก็บมาไว้ ทำน้ำมะนาวโห รับประทาน มีประโยชน์ ต่อร่างกาย เป็นไลโปโซมนะคะ เป็นอาหารเซลล์ ต่อต้านอนุมูลอิสระ อาหารผิวอาหารเซลล์เป็นวิตามิน มีวิตามินซีด้วย ออกรสเปรี้ยวๆ เราก็มาใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยนะคะทำน้ำพรุ่งนี้จะไปถวายพระ ถวายภันเต ก็จะแบ่งไปนะคะ น่ารับประทานนะคะ ถ้ามีใครอยู่ใกล้อยากทานจะเอาไปให้นะคะเนี่ย <laughs> แต่ถ้าไกลคงให้ไม่ได้นะคะ หาทานนะคะ มีประโยชน์แต่ ต่อร่างกาย ทานแล้วร่างกายแข็งแรง เป็นอาหารของเซลล์นะคะ เป็นไลโปโซม เป็นอาหารเซลล์ นี่นะคะ ลูก เครื่องปั่นก็เสีย เครื่องปั่นเสียก็เลยซ่อมก็ไม่ได้ เอาไปซ่อม ก็เลยเอามา ล้างน้ำแล้วก็ทุบๆนะคะ ทุบๆแล้วก็คั้นน้ำเลย ง่ายๆค่ะไม่มีเครื่องปั่นก็ทำได้นะคะ เอาไปทุบๆๆๆแล้วก็คั้นแล้วก็กรอง เนี่ยได้ตั้งเยอะ แก้วเบ้อเร่อเลย ได้เป็น2 ลิตร 2 ลิตรกว่า 3 ลิตรนะคะ นะคะ ใส่แก้วโหล ขอลงคลิปก่อนนะคะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านที่กดแล้ว ขอกำลังใจทุกคนค่ะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ